สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่channel ของเจวรปัฐนะครับ วันนี้เหตุการณ์เรื่องราวเยอะจริงๆครับ จากฟุตบอลไทยลีก เมื่อวานที่ผ่านมา สี่ คู่ สี่ อารมณ์ หลากรสชาติ พร้อมกับข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทย รับรองฟังเพลินเต็มอิ่มแน่นอนไปดูการท่าเรืออันดับสามครับที่เพิ่งจะบุกไปแพ้เชียงรายมาในเกมก่อนหน้านี้ กลับมาเล่นในบ้าน เจอขอนแก่นทีมอันดับสุดท้าย ที่อาการร่อแร่เสี่ยงตกชั้นไปไทยลีกสองแน่ ถ้าเกิดหลังจากนี้ฟอร์มยังไม่กระเตื้อง โดยสภาพทีมของสิงห์เจ้าท่าโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคก็ยังไม่ใส่ชื่อกองหน้าคนใหม่อย่างพเนียลเอ็มลาป้ารวมถึงขาดอิรฟานฟันดี้ที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบสี่ใบแนวรุกมีบาลอสทาเดลี่นะครับทำเกมอยู่ด้านหลังของลอสนาดูบูย่าส่วนด้านข้างมีบดินผาลาหายเจ็บกลับมาเป็น สิบเอ็ด คนแรกส่วนทีมเยือนของโค้ชบอสปฏิพัฒน์รอบรู้นะครับหมดสิทธิ์ใช้งานธินากรอสุรินแต่เกมรุกด้านบนก็ฝากความหวังไว้ได้นะครับมีเบรนเนอร์เป็นตัวค้ำด้านข้างใช้พลากรวอกลางและก็ริวซึงอูคอยเล่นลูกฉาบฉวยในจังหวะโต้กลับแล้วก็กลายเป็นแมตช์นี้ได้ผลครับเซอร์ไพรส์จัดๆเลยเพราะว่าจงอางพยองปลุกมาชนะการท่าเรือถึงถิ่นเลยครับ สองหนึ่ง ทำให้สิงห์เจ้าท่ายังไม่สามารถเอาชนะขอนแก่นแบบไปกลับได้เลยตั้งแต่เจอกันในลีกสูงสุดเพราะว่าก่อนหน้านี้เล่นในแพสเตเดียมเนี่ยสิงห์เจ้าท่าชนะรวดทั้งสามเกมนะครับโดยความปราชัยในเกมนี้ก็สร้างความเสียหายให้กับทีมอย่างแน่นอนในเรื่องของความมั่นใจส่วนการบุกมาชนะในเกมที่ยากครั้งนี้ของจงอางพยองก็ทำให้พวกเขาเนี่ยจุดความหวังในการลุ้นหนีตกชั้นแน่นอนเพราะว่าหยุดสถิติแพ้รวดไปที่ห้าเกมติดต่อกันเอาจริงๆเนี่ยเกมนี้จุดเปลี่ยนมันเยอะนะครับอย่างสี่สิบวินาทีแรกเนี่ยเบรนเนอร์ก็ไปเจ็บทำให้ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกแต่มันอาจจะกลายเป็นดีนะครับเพราะว่ามันก็มีส่วนเหมือนกันกับประตูแรกที่ได้มาพอไม่มีกองหน้าตัวเป้าเหมือนเซนเตอร์การท่าเรือก็ไม่รู้ว่าจะประกบใครกลายเป็นว่าพอทีมเยือนไม่มีตัว target man ปุ๊บเนี่ยคู่เซนเตอร์ของสิงห์เจ้าท่าก็ไปยืนคุมพื้นที่แล้วกลายเป็นเผลอครับไปปล่อยให้พลากรวอกลางฉีกตัวออกไปยืนด้านข้างแบบโดดๆได้ยังไงก็เลยกลายเป็นว่าเสียประตูจาก pattern การเข้าทำง่ายๆแต่จังหวะทุกอย่างมันพอเหมาะพอเจาะหมดเลยนะครับอย่างพลากรตบเข้าในเนี่ยริวซึงอูก็พุ่งเข้าไปชาร์จและจริงๆก่อนบอลจะถึงริวซึงอูเนี่ยมันก็มีสองเป้าหมายด้วยซ้ำไปนะครับที่สามารถจะชาร์จได้ประตูแรกที่สิงห์เจ้าท่าเสียเนี่ยผมมองว่าเหม่อมากแม้ว่าจะกลับเข้าสู่เกมจากประตูตีเสมอที่เป็นลูกโหม่งของลอสนาดูบูย่าแต่ก็มีประเด็นเหมือนกันนะครับเพราะว่าผู้เล่นของขอนแก่นเนี่ยนอนเจ็บอยู่แต่อันเนี้ยว่าอะไรไม่ได้เพราะว่าผู้ตัดสินอนุญาตให้สิงห์เจ้าท่าเล่นแล้วแต่จะว่าไปลูกตีเสมอของดูบูย่าเนี่ยถ้าเกิดคมกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยจังหวะแรกที่เขาได้โหม่งเนี่ยก็น่าจะเป็นประตูเหมือนกันในช่วงต้นเกมเพราะว่าง่ายกว่าลูกตีเสมออีกนะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็มาโดนช็อกอีกรอบจนได้เพราะว่าเกมรับขาดสมาธิจริงๆครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะมาจากการที่พอตีเสมอเสร็จปั๊บเวลามันยังเหลือพวกเขาก็เลยโหมบุกหนักเพื่อหวังจะขึ้นนำแล้วก็แซงเอาชนะตามสไตล์ที่เล่นในแพสเตเดียมมาหลายต่อหลายเกมซึ่งจะว่าไปลูกยิงของลอสซิมี่คาราโบเอก็ไม่ได้อันตรายอะไรเลยนะครับแต่มันเป็นการฉลับเควินโดมลำแล้วก็เปลี่ยนทางเข้าเสาแรกเอาตรงๆลูกแรกที่ว่าน่าเสียแล้วเนี่ยลูกสองยิ่งไม่ควรเสียไปใหญ่ก็เลยกลายเป็นว่าพอจบเกมด้วยความพ่ายแพ้ผมว่าทุกคนที่ดูในสนามแล้วก็ดูทางบ้านเนี่ยก็คงจะเห็นนะครับว่าโอกาสในการยิงมันเยอะมากของการท่าเรือ ยี่สิบเจ็ด ครั้งอะครับคิดเฉลี่ยต่อ เก้าสิบ นาทีเนี่ยมันแปลว่าทุกสามนาทีเนี่ยการท่าเรือจะมีโอกาสยิงประตูหนึ่งครั้งแต่มันเป็นไปได้ยังไงครับว่ายิงตรงกรอบเพียงแค่สี่ครั้งเท่านั้นนั่นหมายความว่าสิ่งที่โค้ชอ้นพยายามจะแก้คือหาดาวยิงเข้ามาเสริมมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาของโค้ชซะทีเดียวมันอาจจะเป็นเรื่องของความมั่นใจผู้เล่นด้วยที่มันไม่คงเส้นคงวาและเหมือนกับฟุตบอลเนี่ยไม่ใช่วันของสิงห์เจ้าท่านะครับเพราะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับทีมเยือนขอนแก่นเนี่ยโดนกดจนงัวหัวไม่ขึ้นครับเล่นแต่เกมรับแต่กลายเป็นว่าทุกครั้งของการสวนกลับมีโอกาสทั้งเกมแค่เจ็ดครั้งแต่ยิงตรงกรอบไปห้าและคิดดูนะครับตรงกรอบห้าครั้งคือมากกว่าที่การท่าเรือยิงตรงกรอบก็ไปคิดเอาเองแล้วกันว่าฟุตบอลเกมนี้จะโทษใครครับท่าเรือยิงยี่สิบเจ็ดเข้ากรอบสี่ส่วนขอนแก่นยิงเจ็ดเข้ากรอบห้าคือถ้าเกิดเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเนี่ยก็เหมือนกับการท่าเรือเนี่ยแนวรุกนะครับระดมเอาปืนจ่อแล้วก็ยิงอัดใส่อัดใส่อัดใส่แต่ขอนแก่นเนี่ยยกโล่บังแล้วก็เงื้อด่าฟันทีเดียวเจ้าถิ่นก็คอขาดเลยมันก็เลยเป็นที่มาว่าหลังจบเกมโค้ชอ้นอยู่ไม่ไหวจริงๆนะครับประกาศขอยุติบทบาทลาออกจากการเป็นกุนซือของการท่าเรือในรอบที่สองซึ่งเกิดขึ้นในสามเดือนที่กลับมารับตำแหน่งหลังจากที่ลาออกรอบแรกเนี่ยหายไปสิบวันนะครับแล้วก็ comeback กลับมาและรอบนี้ไม่มี return แน่นอนเพราะว่าลึกแต่ไม่ลับนะครับในช่วงโปรแกรมทีมชาติในช่วงแข่งขันอาเซียนคัพเนี่ยผมได้ข่าวว่าโค้ชอ้นเนี่ยก็มีโอกาสเข้าไปคุยกับมาดามแป้งเพื่อนัดเคลียร์ใจจะขอลาออกแต่สุดท้ายเนี่ยก็ถูกยับยั้งไว้อีกรอบนึงเพราะตอนนั้นเนี่ยสิงห์เจ้าท่าก็ยังไม่มีกุนซือที่เป็น pro license ค้ำกับสโมสรและก็ติดภารกิจของศึก เอ ซี แอล สอง ที่เข้ารอบไปแล้วด้วยก็เลยคงมีการพูดคุยต่อรองคือให้ช่วยกันไปก่อนแต่ผมสังเกตเห็นนะครับสีหน้าแววตาแล้วก็การทำงานเนี่ยความสุขมันไม่เหมือนเดิมตั้งแต่กลับมาทำงานในรอบสองซึ่งอันนี้ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับแต่สิ่งที่มันแสดงออกจากการคุมทีมแล้วก็ทำงานในครั้งแรกต่อครั้งสองเนี่ย passion สไตล์ฟุตบอลของโค้ชอ้นเปลี่ยนไปโอเคอาจจะเกิดเรื่องของอาการบาดเจ็บของผู้เล่นด้วยที่มันส่งผลต่อการเตรียมทีมโดยตรงก่อนจะเข้าเลกสองตรงนี้ก็เป็นการบ้านของบอร์ดบริหารสิงห์เจ้าท่านะครับต้องไปทบทวนด้วยว่าใครหมด passion กันแน่ระหว่างโค้ชหรือว่าบอร์ดบริหารกับการเติมตัวแล้วก็เสริมทัพที่ดูไปดูมาเนี่ยเหมือนเป้าหมายในฤดูกาลนี้ไม่ชัดเจนหลังจากที่ออกสตาร์ททำได้อย่างยอดเยี่ยมแต่พอฟอร์มแกว่งเนี่ยอยู่ดีๆก็ปล่อยจอยเสริมเฉพาะในจุดที่ขาดแต่ไม่ได้เติมตัวที่จะเข้ามายกระดับทีมและการตัดสินใจครั้งนี้จะไม่เกิดการยับยั้งจากบอร์ดบริหารแน่นอนเพราะมันก็เห็นภาพชัดอยู่แล้วนะครับว่าโค้ชอ้นยอมที่จะปล่อยมือจากทีมได้ก็เพราะเห็นแล้วว่ามีโค้ชเอ็กซ์เข้ามาซึ่งโค้ชเอ็กซ์วัชพลแก้วผลึกก็มาเติมเต็มสิ่งที่สิงห์เจ้าท่าต้องการคือหาใครสักคนหนึ่งที่มี pro license แล้วอยู่ค้ำกับสโมสรส่วนเรื่องของการเปลี่ยนโค้ชเขาก็คงมี loop การทำงานเดิมๆของเขาอยู่แล้วซึ่งเป็นไปได้เนี่ยก็อาจจะเป็นโค้ชโชคโชติพรหมรัตน์ที่มาทำงานร่วมกับโค้ชเอ็กซ์วัชพลแก้วผลึกในฐานะผู้จัดการทีมที่บทบาทชัดเจนว่า passion การทำงานของ X ต้องการจะเป็นผู้ฝึกสอนมากกว่า ส่วนแนวทางการทำทีมหลังจากนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วตัวที่โค้ชอ้นเอามาหรือสิ่งที่สโมสรได้มีการเสริมเติมแต่งมาในช่วงเลกสองทั้งการกลับมาของบาลอสทาเดลี่การเติมเอ็มลาป้าเข้ามาหรือแม้แต่อานนท์อมรเลิศศักดิ์โค้ชอ้นไม่อยู่แล้วใครจะใช้งานเป็นคำตอบมันก็ชัดอยู่แล้วนะครับว่าถ้ากลับมารอบนี้เขามีโอกาสในการเลือกตัวผู้เล่นทุกๆคนเนี่ยเขาคงอยู่รอจนนักเตะของเขาสมบูรณ์ไม่ทิ้งทีมไปง่ายๆแบบนี้ทั้งที่จริงๆแล้วโอกาสในการเล่นแมตช์นี้กับขอนแก่นท่าเรือไม่ได้เป็นรองเพียงแค่มันยิงไม่เข้าเท่านั้นเองแต่ที่เขาเลือกไปก็เพราะว่านโยบายการเสริมทัพของสโมสรไทยส่วนใหญ่เจ้าของทีมเป็นคนซื้อนักเตะมาอยู่แล้วครับดังนั้นโค้ชมีหน้าที่ในการเสริมเติมแต่งจากการฝึกซ้อมในบางบริบทของบางทีมอาจจะมีการตกลงกันด้วยซ้ำนะครับว่าบอร์ดบริหารจะจัดตัวผู้เล่นให้แล้วคุณก็มีหน้าที่ในการฝึกซ้อมตามตัวที่เขาวางเอาไว้ซึ่งมันก็เป็นมาหลายสิบปีสำหรับฟุตบอลไทยในช่วงที่ผ่านมาถ้าผลงานไม่ได้โค้ชไม่ happy ก็แค่แยกย้ายซึ่งโดยไทม์ไลน์แบบนี้เนี่ยคลองเตยมีปัญหาคลองสามก็มีปัญหาคาบ้านด้วยกันทั้งคู่แฟนบอลท่าเรือก็คงจะคิดว่าโค้ชอ้นเนี่ยอาจจะอยากออกไปอยู่กับ บี จี แทบจะตัวสั่นและก็มีการคาดเดาแบบนั้นมาตลอดในช่วงที่ผ่านมาจากฟอร์มที่แกว่งไปแกว่งมาแบบระหองระแหงกับการท่าเรือแต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับผมยืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับว่าช่วงที่ผ่านมามีสโมสรหนึ่งที่ตามจีบโค้ชอ้นแบบจริงจังและโค้ชอ้นก็สนใจจะไปทำทีมด้วยแต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ บี จี ปทุมเลยนะครับเพราะว่าผมเคยได้ยินมานะครับว่าการที่โค้ชอ้นจะออกจากการท่าเรือเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับสมมุติว่าโค้ชอ้นลาออกเองก็ต้องดูว่าบอร์ดจะพิจารณาให้ออกหรือเปล่าถ้าไม่ให้ออกมันก็เหมือนครั้งที่แล้วที่กลับมาเพราะถ้าเกิดว่าโค้ชอ้นจะออกเนี่ยต้องจ่ายเงินชดเชยให้กับสโมสรด้วยนะครับเหมือนซื้อตัวเองออกไปซึ่งค่าเหนื่อยของโค้ชอ้นตอนนี้คือกุนซือคนไทยที่ได้รับเงินเดือนแพงที่สุดในไทยลีกแน่นอนหลังจากมาเซ็นสัญญากับการท่าเรือเพราะก่อนหน้านี้สิงห์เจ้าท่าต้องกันไว้ก่อนในช่วงเนื้อหอมที่มีหลายทีมสนใจแต่ว่าตอนนี้เมื่อถึงเวลาของขาลงจริงๆเนี่ยผมคิดว่าก็ถึงเวลาที่โค้ชอ้นเนี่ยควรจะต้องพักผ่อนวางมือและก็อยู่กับตัวเองเพื่อรอเวลาในการกลับมาหลังช่วงสองที่กลับมาเนี่ยก็ดูเสียตัวตนไปเยอะซึ่งจะเป็นประสบการณ์ครั้งใหญ่ในการเลือกทีมครั้งต่อไปของโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคอย่างแน่นอนจากนั้นพักอารมณ์ก่อนไปดู บี จี นะครับแวะไปสามอ่าวสเตเดียมประจวบอันดับห้าครับเล่นในบ้านฟอร์มสามเกมหลังสุดไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ชนะใครเลยล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้หนองบัวมา นัดนี้กลับมาเปิดบ้านรับมือสุโขทัยอันดับหกที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยนะครับแมตช์ล่าสุดก็เปิดบ้านเฉือนชนะขอนแก่นมาโดยการจัดตัวทั้งสองทีมโค้ชเตี้ยสะสมนะครับหมดสิทธิ์ใช้งานปวีตันทะเตมีที่สะสมใบเหลืองครบสี่ใบแล้วก็วางคีกอมโมเรสเป็นตัวจริงเลยนะครับขนาบข้างซ้ายขวาด้วยพันธมิตรประพันธ์แล้วก็อันดริยาฟิลิโปวิชขณะที่โค้ชโดนัทอัคทพรชลิตาพรก็วางจอห์นบาโจเป็นตัวทีเด็ดเล่นเกมรุกร่วมกับมาทิอุสดิมาแล้วก็ศิโรจน์ฉัตรทอง ก่อนที่เกมคู่นี้จะจบด้วยการเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับโดยเจ้าบ้านเนี่ยขึ้นนำก่อนจากคิกอมโมไรเอสส่วนทีมเยือนก็มาตีเสมอจากจอห์นบาโจคนดีคนเดิมในช่วงครึ่งหลังนัดนี้ทั้งสองฝ่ายผมมองภาพเนี่ยมันสูสีนะครับเรื่องของการครองบอลแล้วก็การสร้างโอกาสในการยิงโอเคแหละประจวบอาจจะดูดีกว่านะครับกับ สิบแปด ครั้งที่ได้โอกาสง้างเท้าแต่ก็ตรงกรอบไปแค่สามครั้งเท่านั้นนี่คือที่มาว่าทำไมถึงไม่ได้ประตูชัยในการที่จะแซงเอาชนะโซสุโขทัยเนี่ยโอกาสน้อยกว่าเห็นเห็นเลยนะครับยิงทั้งหมดห้าครั้งแต่ยิงตรงกรอบไปสองครั้งซึ่งจังหวะที่ควรจะได้มันก็คือลูกตีเสมอนั่นแหละครับลากเข้าไปแบบดื้อๆของจอห์นบาโจแล้วก็ยิงหาคอไก่เป็นลูกที่เด็ดจุดขายของเขาจริงๆเห็นนะครับว่าจอห์นบาโจจะทำอะไรแต่สุดท้ายก็หยุดไม่อยู่คือด้านนี้อย่างบทสัมภาษณ์ของโค้ชเตี้ยบอกชัดเจนว่าหน้าเขตกระโหลกตัวเองซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าหลุดไปยิงเยอะมากโอกาสจ่อๆก็มีหลายจังหวะแนวรับของสุโขทัยเนี่ยก็มอบตัวเหมือนกันและแสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนทีมเยอะจนเกินไปเสริมมาก็ต้องมีเวลาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันของโค้ชและก็นักเตะผมว่าช่วงที่ผ่านมาตอนที่ประจวบกลับมาเก็บตัวเร็วเนี่ยมันต้องไปดูรายละเอียดด้วยนะครับว่าโค้ชเตี้ยใช้เวลาตรงนั้นไปกับอะไรเช่นการอุ่นเครื่องการทดสอบผู้เล่นหรือว่าการลงรายละเอียดแท็กติกไทม์ไลน์ในการทำงานมันอาจจะมีขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งที่เยอะจนเกินไปจนทำให้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมาตายน้ำตื้นกับการมาของผู้เล่นตัวใหม่ที่ปรับตัวกับทีมยังไม่ได้เพราะสังเกตเลยนะครับว่าถ้าบอลอยู่กับเท้าของแต่ละคนเนี่ยเทคนิคดีมากๆเลยแต่พอเล่นร่วมกันปุ๊บประสิทธิภาพในความไหลลื่นของพื้นที่สุดท้ายเนี่ยมันจะติดติดขัดขัดนะครับมีขาดมีเกินตลอดเวลาคือด้านนี้ถามว่าแย่ไหมก็ต้องรับให้ได้นะครับเพราะว่าโอกาสของแต่ละคนเนี่ยผมว่าขั้นต่ำอ่ะมีคนละสองครั้งสำหรับเกมรุกอย่างพันธมิตรประพันธ์และก็อิกลาสันหลนเนี่ยที่ผมนับๆดูเนี่ยเฉพาะสองคนเนี่ยก็จังๆเลยคือคนละสามครั้งแต่ไม่ตรงกรอบเลยครับก็คิดดูแล้วกันว่าบางจังหวะจ่อๆเนี่ยคุณยังยิงและประตูเขาไม่ต้องเซฟอ่ะมันก็โทษใครไม่ได้จริงๆส่วนค้างคาวไฟแสดงให้เห็นนะครับว่าความยืดหยุ่นในเกมนี้พวกเขาพยายามที่จะรับแล้วหาจังหวะในการโต้แต่ก็เล่นแบบอดทนนะครับและมีวิธีการไม่ใช่รับเพื่อรอเวลาให้เสียประตูน้อยที่สุดเพราะหลายครั้งเนี่ยเห็นเลยครับว่าถ้าพื้นที่ไม่เปิดตาม pattern ที่โค้ชโดนัทวางไว้เนี่ยผู้เล่นริมเส้นจะไม่เติมเลยแต่ถ้าเกิดมันโล่งเมื่อไหร่เนี่ยจะเห็นเลยครับว่าตัวพุ่งของสุโขทัยเนี่ยก็กล้าที่จะขยับขึ้นไปเพราะทีมมันลงตัวคือมั่นใจว่าถ้าคนจับบอลคือจอห์นบาโจเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งหายห่วงและสามารถพาบอลไปถึงพื้นที่ที่เป็นเป้าหมายจะเลือกยิงเองหรือว่าจ่ายให้เพื่อนทำประตูแน่นอนแล้วข้อดีนะครับของการมีกองหน้าอย่างมาทิอุสลีมาและก็มาทิอุสฟอร์นาซารีก็คือความแตกต่างและความหลากหลายในการเลือกเล่นได้เพราะว่าฟอร์นาซารีมีลูกกลางอากาศโอเคลีมาก็มีแต่ลีมาก็สามารถเล่นบอลเท้าในการเก็บบอลพลิกแล้วก็ turn บอลได้เร็วกว่าซึ่งวันนี้สุโขทัยมีความอันตรายในการโจมตีทั้งหน้าลายเกมรับคู่ต่อสู้แล้วก็หลังลายเกมรับหน้าลายมีบาโจหลังลายมีฟอร์นาซารีซึ่งลูกโหม่งตีเสมอเนี่ยก็เป็นคำตอบชัดเจนแล้วนะครับว่าสุโขทัยเนี่ยคือทีมที่ฉลาดในการเล่นมากที่สุดในสายตาผมซึ่งมันไม่ได้มาจากคุณภาพของตัวผู้เล่นแต่มันมาจากการที่เขาพยายามทำความรู้จักกับผู้เล่นว่าสามารถทำอะไรให้เขาได้และเขาก็สร้างแผนแล้วก็ pattern ขึ้นมาให้เหมาะสมกับ character ของผู้เล่นแล้วมันก็ไปได้จริงๆจากนั้นครับถึงคู่ที่เรารอคอยอีกหนึ่งแมตช์นะครับก็คือฟอร์มของ บี จี ปทุมซึ่งคนคาดหวังว่าผมคงจะ สับแหลกกับฟอร์มการเล่นของ บี จี ปทุมในเกมนี้แต่เขาบอกได้เลยนะครับว่าคงไม่ได้พูดอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าพูดไปหมดแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าและถ้าใครจำได้เนี่ยคลิปก่อนเนี่ยผมก็เคยพูดไปแล้วว่ามันไม่มีทางดีขึ้นไปกว่านี้เพราะปัญหาต้นตอที่แท้จริงของ บี จี เนี่ยมันคือเกมรับที่เป้าหมายเนี่ยคุณบอกว่าคุณจะมีเกมรับที่แข็งแกร่งยอดเยี่ยมด้วยวิธีการแต่ถามเลยครับว่าไอ้ผู้เล่นที่คุณเสริมมาเนี่ยมันใช้ได้ตอบโจทย์สักกี่คนซึ่งสำคัญที่สุดคือถ้าผู้เล่นมีคุณภาพมากพอสามารถเข้าใจเกมสูงเล่นได้หลากหลายวิธีการคุณจะเล่นหลังสามหลังสี่เนี่ยไม่ใช่ปัญหาแต่ตอนนี้ผมว่าจังหวะเสียประตูยิ่งในแมตช์กับราชบุรีเนี่ยมันน่าจะชี้ชัดได้แล้วนะครับว่าการยืนตำแหน่งของกองหลังแต่ละคนเนี่ยบางคนไม่ใช่ธรรมชาติของเกมรับด้วยซ้ำไปเพราะเทคนิคและก็วิธีการในการสกัดบอลเนี่ยผมสังเกตมาหลายแมตช์แล้วนะครับว่าการเสียประตูของ บี จี การตัดสินใจในการสกัดบอลการตัดสินใจในการออกบอลแต่ละครั้งของผู้เล่นเกมรับเนี่ยมันก็เข้าตากรรมการซะเหลือเกินและก็มีคำถามจากแฟนบอลมาตลอดว่าจะเปลี่ยนกี่โมงจะเล่นดีกี่โมงอย่างเกมนี้สามประการหลังคริสยองโกมิสพ้นโทษแบนกลับมายืนกับทางกองหลังเกาหลีอย่างฮวังมยองฮยอนและก็มาโคบอลนี่นี่ยืนรวมกันเนี่ยสูงเกือบหกเมตรนะครับนี่มันเซนเตอร์วัดสุทัศน์สไตล์ชัดๆแต่ถ้าเกิดลองประเมินในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจผมถามเลยว่าสามคนนี้มีใครฝากความหวังได้บ้างในเรื่องของการจ่ายบอลขึ้นเกมจากแดนหลังการหม่งเพื่อสกัดกั้นและก็ย้ำอีกครั้งนึงนะครับว่าที่วิพากษ์วิจารณ์และพูดถึงกันตรงๆเนี่ยไม่ได้ไม่ชอบผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเลยเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับทีมแต่ผมแค่รู้สึกว่า character ทีมใหญ่ขนาดนี้คุณควรจะเสริมผู้เล่นที่มีคุณภาพได้มากกว่านี้เพราะในมุมของผู้เล่นน่ะผมเชื่อว่าเขาก็ทำเต็มที่แล้วแต่ความสามารถของเขาเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์ที่สโมสรจะไปนั่นคือสิ่งที่บอร์ดบริหารต้องเข้าใจสักทีครับไม่อย่างนั้นมันก็จะวนอยู่แบบนี้ถึงแม้ว่าคุณจะมีขุมกำลังในแผงมิดฟิลด์หรือว่าเกมรุกที่คุณภาพขนาดไหนแต่ถ้าเกิดเกมรับของคุณพร้อมจะเสียประตูตลอดเวลาสไตล์การเล่นมันจะไม่ชัดซึ่งบอกว่าผู้เล่นของราชบุรีก็ยังคงงงกับหลายจังหวะของ บี จี เหมือนกันที่เล่นออกมาในแมตช์นี้มันคือฟุตบอลที่ไม่เห็นตำราในการโจมตีแบบเป็น pattern ที่เล่นเป็นทีมส่วนใหญ่เนี่ยบอลจะฝากความหวังไปที่ชนาธิปสงกระสินซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าผู้เล่นคนเดียวถึงแม้ว่าคุณจะซื้อในราคาหลายสิบล้านบาทแต่เจชนาธิปก็ต้องการตัว support ตัวช่วยในการเล่นร่วมเพื่อให้เขาเนี่ยได้ใช้ความสามารถในพื้นที่ที่จำเป็นไม่ใช่ได้บอลทีกว่าชนาธิปจะจ่ายบอลให้เพื่อนได้เนี่ยโอ้โหต้องฝ่าวงล้อมของคู่ต่อสู้บางทีคนหนึ่งสองคนเพราะว่าเพื่อนเนี่ยก็ไม่ได้ขยับในการเปิดทางรับบอลส่งบอลอันนี้คือปัญหาที่ผมเห็นจากการดูถ่ายทอดสดคาตาแล้วมันก็เป็นแบบนี้มาตลอดเอาเป็นว่าสองประตูที่ บี จี เสียเนี่ยจากการตามหลังศูนย์ต่อสองก่อนโอเคลูกแรกก็ต้องชมว่าตาหน้ายิงดีมากๆแต่การตั้งบอลที่สกัดมาของคริสติยองโกมิสเนี่ยผมว่าไอ้ลูกสกัดแบบนี้ถ้าย้อนไปดูเกมกับโคราชมันก็คล้ายคลึงกันก็ชัดเจนนะครับว่าสิ่งที่ผมบอกคือเทคนิคในการสกัดบอลของโกมิสเนี่ยมันไม่ใช่กองหลังธรรมชาติเพราะกองหลังเนี่ยเขาไม่เคลียร์บอลแบบนี้หรอกครับเคลียร์บอลมาในหน้าหัวกะโหลกให้คู่ต่อสู้มีโอกาสเติมมายิงตลอดเวลาโอเคยิงไม่เข้าไม่เป็นไรแต่แบบเนี้ยบอลมันดันเข้าตีนพอดีมันจะไปเหลืออะไรส่วนหนึ่งลูกนะครับที่จักรพันธ์แก้วพรหมได้ชาร์จที่เสาแรกเนี่ยอันนี้ก็เป็นการหมุนตำแหน่งที่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนของราชบุรีแต่การประกบตัวกับแนวรับของ บี จี ตรงนี้มีปัญหาทั้งการออกมาของโกมิสแล้วก็หันหลังไปเนี่ยฮวังกองหลังของเกาหลีเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเอาใคร เอาจริงๆตั้งแต่เกมแรกกับระยองที่ลงสนามยังมีลูกตะเงอะตะงะเยอะมากนะครับแต่โชคดีมากกว่าที่ดันไปหม่งทำประตูขึ้นนำให้ทีมได้มันก็เลยไปหักล้างกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเรื่องของการยืนตำแหน่งการสกัดบอลหรือการจ่ายบอลในช็อตต่างๆซึ่งอันนี้มันคือ basic พื้นฐานเบื้องต้นของผู้เล่นและอันนี้พอเป็นทีมใหญ่มันก็ต้องคาดหวังสเปคของผู้เล่นที่ดีกว่านี้ดังนั้นถ้าเกิดว่า basic มันยังไม่ได้เนี่ยจะก้าวขึ้นไปเล่นใน high level มันก็ยังไม่สามารถไปได้ซึ่งในแง่ของการจัดการทีมเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าพี่ง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์ก็คงต้องรับไปเต็มๆตรงนี้ก่อนเพราะผลงานมันก็ไม่ได้จริงๆนี่ขนาดราชบุรีเนี่ยไม่มีอภิสิทธิ์โสรดาและก็ชินภัทรลีออที่ติดสัญญายืมตัวจาก บี จี เกมพวกเขาก็ดูไม่ได้กระทบเลยนะครับกับจังหวะการเล่นฉาบฉวยเพราะตัวผู้เล่นที่เขาต้องระวังมีเพียงแค่เจชนาทิพย์คนเดียวแม้ว่าจะได้ลูกตีไข่แตกจากราเนลแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็มาจากโอกาสเพียงแค่ไม่กี่ครั้งซึ่งมันไม่ได้มีความต่อเนื่องที่ บี จี เนี่ยแสดงให้เห็นว่ากดใส่ราชบุรีได้ก็เลยกลายเป็นการแพ้คาบ้านให้กับราชันมังกรในรอบเกือบสิบปีเลยนะครับส่วนราชบุรีเองเนี่ยก็เพิ่งชนะในเกมเยือนเป็นนัดที่สองติดต่อกันในฤดูกาลนี้หลังจากที่ส่วนใหญ่เนี่ยกินบุญเก่าจากฟอร์มในบ้านแต่เกมเยือนก็ห่วยเหมือนกันและน่าจะเพิ่มความมั่นใจได้เยอะเลยนะครับเพราะเกมก่อนชนะอุทัยก็เป็นทีมฟอร์มแรงส่วนการบุกมาเชือด บี จี ก็กลายเป็นการเอาชนะทีมใหญ่ที่ขาดความมั่นใจและก็เสียศูนย์ไปแล้วแบบที่กู่ไม่กลับแน่นอนดังนั้นการที่โค้ชง้วนประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนเนี่ยมันก็เป็นทางเดียวนะครับที่จะลดแรงกดดันจากตัวของผู้เล่นและก็กระแสแฟนบอลที่ตอนนี้ไม่โอเคแล้วครับเพราะสิ่งที่ บี จี กำลังทำรอบๆสนามเนี่ยมันคือสิ่งที่ บี จี กำลังคิดไปไกลมากแต่ฟุตบอลในสนามเนี่ยกลายเป็นแนวคิดตอนนี้วนไปวนมาอยู่ที่เดิมๆและไม่ว่าใครจะมาคุมต่อหลังจากนี้อย่างการดึงโค้ชบอยสุภชัยกรมศิลป์กลับมาจากจันทบุรีเพื่อเป็นสตาฟก็อาจจะประคองทิศทางหลังจากนี้ได้เพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งแต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่ต้องเอาโค้ชใหม่มาเพื่อสร้างสปิริตปลุกจิตวิญญาณใหม่ๆและก็เปลี่ยนบรรยากาศซึ่งใครจะเข้ามาหลังจากนี้กระบวนการในการคัดสรรโค้ชมันก็คงต้องเริ่ม battle หลังจากนี้เป็นต้นไปแหละครับอีกหนึ่งคู่เนี่ยคงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะครับบุรีรัมย์ก็ถล่มเชียงรายอันดับสิบสี่ไปขาดลอยเลยนะครับซึ่งเชียงรายเนี่ยตอนแรกมาโอ้โหกำลังมั่นใจเลยเพราะชนะในเกมลีกมาสองนัดติดนะครับแต่ช่วงขาขึ้นที่จะลุ้นสำหรับการหนีตกชั้นให้ได้ส่วนบุรีรัมย์จ่าฝูงเพิ่งสะดุดมาจากการบุกไปแพ้แบงคอกฝ่ายหนึ่งก็มั่นใจอีกฝ่ายหนึ่งก็สุมความแค้นมาแล้วครับต้องหาที่ลงแล้วก็ระบายซึ่งการเล่นในบ้าน character ของบุรีรัมย์ดุดันน่ากลัวอยู่แล้วการที่ใครจะเอาชนะเขาเนี่ยนั่นหมายความว่าเกมรับของคุณต้องแทบไม่ผิดพลาดเลยนะครับโดยก่อนเกมเนี่ยมันก็มีวิวาทะเด็ดนั่นแหละและผมว่ามันเป็นการสุมไฟให้ลุงเนวินน่ะหมั่นเคี้ยวนั่นแหละจากการโพสต์ของคุณฮั่นมิติติยไพรัตน์บอกว่าเดี๋ยวจะบุกมาเอาสามแต้มถึงถิ่นบุรีรัมย์ขณะที่ลุงเนวินก็มีการโพสต์ก่อนเกมอยู่แล้วว่าไม่ให้แต้มแน่นอนจะให้แค่ความสุขแต่ความสุขถึงแปดลูกเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แล้วนะครับโอ้โหยิงแบบโหดมากบิโซลี่กับโกรันคาวซิตคนละสองลูกแล้วก็มาอีกคนละประตูจากสุประชัยใจเด็ดลูคัสคิสปิมอภิรักษ์วรวงศ์ทำเข้าประตูตัวเองจากการเปิดของนฤบดินทร์และก็อีกหนึ่งเม็ดจากสุพนัทเหมือนตาจนหลังเกมเนี่ยเพจของลุงเนวินก็โพสต์อีกนะครับว่าอิ่มจุกจุใจเอาจริงในชีวิตของคนทำบอลเนี่ยโอ้โหมันคงจะเจ็บปวดแบบไม่ลืมนะครับเพราะว่าสถิติก่อนหน้านี้เคยยิงคู่ต่อสู้ หกศูนย์ ที่เป็นสกอร์ผลต่างขาดลอยที่สุดแต่วันนี้มีเพิ่มถึง แปดศูนย์ แล้วแล้วมันดันเกิดขึ้นกับเชียงรายที่เคยเป็นคู่รักคู่แค้นตลอดกาลตอนแข่งบารมีแย่งแชมป์ลีกกันอยู่ช่วงหนึ่งแล้วซีซั่นนี้ผมบอกเลยนะครับว่าจำไม่ลืมไม่ว่าเชียงรายจะเล่นในลีกสูงสุดต่อไปไหมหรือว่าปีหน้าต้องร่วงลงไปสู่ไทยลีกสองเลขแรกโดนห้าเม็ดเลขสองโดนอีกแปดเม็ดแบบไร้ทางสู้ซึ่งเกมแรกเนี่ยก็มีข้อผิดพลาดของตัวเองเยอะนัดนี้ครับก็มีข้อผิดพลาดเยอะเช่นเดียวกันแล้วบุรีรัมย์ลงโทษแบบแสบๆคันๆแทบทุกเม็ดเลยและก็เป็นเกมที่เด็ดขาดเฉียบคมทดแทนความผิดพลาดจากเกมนัดที่แล้วกับ บี ยู ได้แบบทบต้นทบดอกเพราะว่ายิงสิบแปดครั้งเนี่ยตรงกรอบสิบเอ็ดครั้งได้มาแปดลูกส่วนเชียงรายมีโอกาสยิงแค่สองครั้งทั้งเกมและตรงกรอบเพียงแค่ครั้งเดียวคือจะว่าไปเนี่ยเชียงรายสวยมากนะครับที่ดันมาเล่นต่อหลังแบงคอกหรือไปต่อหลังเกมที่บุรีรัมย์แพ้มาเนี่ยส่วนใหญ่นัดต่อไปบุรีรัมย์จะกลับมาโฟกัสเต็มที่แล้วก็เล่นแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยผมว่าเงินอัดฉีดเกมนี้เยอะมากๆเลยเพราะสังเกตได้ว่าผู้เล่นทุกคนพอยิงประตูเข้าเนี่ยอย่างท้ายๆเนี่ยยังเห็นสัญญาณมือจากดิออนคูสบอกว่าเฮ้ยเอาอีกเอาอีกฉะนั้นมันน่าจะมีอัดฉีดเยอะแล้วการยิงแบบนี้มันก็คือการส่งสัญญาณไปถึงแบงคอกที่จะแข่งในวันนี้ด้วยนะครับว่าการไปเยือนอุทัยธานีที่ว่ายากแล้วเนี่ยคุณเจอบุรีรัมย์ชนะถล่มทลายเพื่อข่มให้เห็นว่าพวกเขาไม่แกว่งจากการแพ้แข้งเทพฉะนั้นต้องกลับมาวัดที่ตัวของ บี ยู ด้วยนะครับว่าพวกเขาจะเสมอต้นเสมอปลายและมีมาตรฐานที่เป็นขาขึ้นได้จริงหรือเปล่าเพราะที่ผ่านมาเนี่ย บี ยู ก็มีช่วงเวลาที่ดีหลายครั้งนะครับในการที่จะชิงความได้เปรียบกับบุรีรัมย์ในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาแต่สุดท้ายก็ไปตกม้าตายซะเองก็ทำให้เกมแมตช์นี้ก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ชัดเจนเหมือนกันสำหรับแข้งเทพว่าดีพอไหมที่จะเป็นคู่ต่อกรทีมสุดท้ายที่เหลืออยู่ในการลุ้นแชมป์กับบุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้ส่วนบุรีรัมย์การพักตัว rotation ก็ถือว่าไม่เสียหายเลยนะครับขาดธีราทรที่ตั้งใจอยากจะเก็บไว้อยู่แล้วเพื่อเป็นสำรองก่อนการจับคู่กันของโกรันคาวสิทธิ์กับพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลบทบาทของคาวสิทธิ์ก็คือเล่นเกมรุกมากขึ้นเท่านั้นเองและก็เป็นโกรันคาวสิทธิ์ในภาคที่บุรีรัมย์ตัดสินใจถูกที่ใส่ชื่อเขาในไทยลีกแล้วก็เลือกที่จะเอาปีเตอร์ซูเล่นแค่บอลถ้วยเพราะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าถ้าร่างกายดีการปรับตัวกับฟุตบอลไทยไม่ใช่ปัญหาและเหมือนกับการกลับมาครั้งนี้ของคาวสิทธิ์เนี่ยความมุ่งมั่นเยอะกว่าเดิมยิงได้จ่ายได้แล้วก็ขยันในการเล่นเกมรับทั้งในพื้นที่แดนสองของตัวเองแล้วก็การเล่นเกมรับแดนบนที่เป็นการ pressing ส่วนการเล่นร่วมด้านบนนะครับก็จะเป็นบทพิสูจน์ของโบอาเคียหรือว่าสุพนัทในการจูนกับลูคัสคิสปิมแล้วก็เกียเม่บิโซลี่ถ้าสี่ตัวนี้หมุนวนกันได้ในไทยลีกเนี่ยอาจจะไม่กระทบเท่าไหร่เพราะก็เห็นอยู่แล้วว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็เหนือกว่าคู่ต่อสู้แต่อยากจะไปลุ้นมากกว่าว่าในสองเกมสุดท้ายในศึก เอ ซี แอล Elite เนี่ยบุรีรัมย์จะดีพอเพื่อรักษาพื้นที่เป็นหนึ่งในแปดทีมเพื่อเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ไหมอันนี้คือโจทย์ใหญ่ของพวกเขาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงเลขสองค่อนข้างเยอะกับการผ่าตัดทีมอีกรอบหนึ่ง จบจากสโมสรจะไม่เอาข่าวทีมชาติมาฝากก็ยังไงอยู่นะครับผมก็ไปตามมาให้เรียบร้อยแล้ว ยู ยี่สิบ ที่เก็บตัวฝึกซ้อมกันเนี่ยโอเคที่ไม่ได้พูดถึงตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยก็เพราะว่าขุมกำลังของเด็กๆยังมากันไม่เต็มสักเท่าไหร่ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับที่มีการเก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องประกาศรายชื่อมาเนี่ยสามสิบสามคนแต่เท่าที่ทราบมาการเก็บตัวณตอนนี้ยังมีประมาณสิบกว่าคนเท่านั้นเองยังขาดอีกสักครึ่งหนึ่งได้ส่วนใหญ่นะครับนักเตะก็จะเป็นสังกัดของบุรีรัมย์และก็มีบางคนที่อยู่กับสโมสรอื่นอย่างพงศกรสังคโสภาก็เล่นกับราชบุรีและก็จอห์นมิติเนนจากโอเรโบในลีกของสวีเดนเท่านั้นเท่าที่ได้ข้อมูลจากการฝึกซ้อมเนี่ยผมว่าน้องๆทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามองก็คือธนกฤษโชติเมืองปะที่ไม่ได้มีชื่อในการลงแข่งกับบุรีรัมย์ในช่วงเลกสองของศึกไทยลีกน้องเองก็ต้องมาโฟกัสกับทีมชาติชุดนี้อย่างต่อเนื่องส่วนการโดนตัดชื่อเนี่ยแน่นอนอย่างที่ออสมาให้สัมภาษณ์เนี่ยก็เป็นเรื่องการตัดสินใจของสโมสรถ้าเราพูดแบบไม่โกหกกันและเป็นการหวังดีกับเด็กเนี่ยเหตุผลมันก็มาจากเรื่องของวินัยและก็สิ่งที่สตาฟโค้ชพยายามปรับจูนเรื่องของทัศนคติของเหนือที่อาจจะมีแกว่งไปบ้างในเรื่องของนอกสนามเพราะมันก็คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของวัยรุ่นทั่วไปแต่มันไม่ได้เกินเยียวยานะครับไม่งั้นบุรีรัมย์ยกเลิกสัญญาไปแล้วเพราะบุรีรัมย์เนี่ยเขาให้ความสำคัญมากกับการใช้โซเชียลมีเดียของนักกีฬารวมถึงการที่จะมีแฟนที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ห้ามนะครับแต่เป้าหมายในการเล่นฟุตบอลต้องไม่เปลี่ยนไปซึ่งที่ผมต้องพูดเรื่องนี้เนี่ยผมว่าสื่อมวลชนหลายคนก็คงจะทราบและได้ข้อมูลมาไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แต่สิ่งที่ผมจะพูดในมุมผมเนี่ยผมไม่อยากเสียชื่อเหมือนกันกับการที่ผมเนี่ยได้บอกกับสื่อที่ญี่ปุ่นไปแล้วนะครับรวมถึงเอเย่นที่เขาสนใจจะนำนักเตะไทยไปเล่นในเจลีกผมเคยบอกว่าให้จับตามองธนกิจโชติเมืองปักเมื่อสองปีที่แล้วว่าเด็กคนนี้มีโอกาสจะไปเล่นเจลีกเป็นคนต่อไปดังนั้นเวทีทีมชาติคือเวทีในการพิสูจน์ตัวเองว่า passion ในการเติบโตและเป้าหมายในการเล่นฟุตบอลของธนกิจโชติเมืองปักยังเหมือนเดิมหรือเปล่าซึ่งผมจะติดตามข่าวแล้วก็เอามาเล่าให้พวกเราฟังหลังจากนี้แบบใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นแน่นอนส่วนโปรแกรมในการอุ่นเครื่องนะครับก็มีเล่นกับราศีสไลยูไนเต็ดทีมในไทยลีกสามโซนอีสานก็นำทีมมาโดยจิเวโตมาเชนาอดีตกองหน้าของบุรีรัมย์และเสมอกันไป สองสอง หลังจากนี้ครับจะมีสี่นักเตะจากหนองบัวเดินทางไปสมทบกับทีมด้วยหลังจากที่พิชยบัณฑิตตกรอบกีฬามหาวิทยาลัยไปเรียบร้อยทั้งในรายของธนาวุฒิโพชัยพีรนันท์บัวไขภัทรบุรินทร์จันนาวันและก็ปิติพงษ์วงบุตรจากนั้นนะครับก็จะมีการอุ่นเครื่องกับจีนที่ประจวบคีรีขันธ์โดยมีสองตัวจากต่อพิฆาตเข้ามาเสริมทั้งยศกรบุรพาและก็จิตติพัฒน์วสุงเนินหรือว่าไอรถถังที่จะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมต่อในช่วงสัปดาห์สุดท้ายที่บางบ่อก่อนเดินทางไปเก็บตัวที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับขณะที่เอราวัณกานิเย่ผมคิดว่าน้องเนี่ยน่าจะไปสมทบที่จีนในรอบสุดท้ายเลยในช่วงก่อนแข่งเพราะสโมสรเนี่ยคงปล่อยตัวมาได้แค่นั้นตามกรอบเวลาของฟีฟ่าคราวนี้จากการเรียกตัวและการเก็บตัวจะเห็นปัญหานะครับว่าการเอานักเตะมาเข้าแคมป์ระยะยาวก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากกับเด็กในรุ่นอายุนี้เพราะว่าหลายคนที่ผมบอกอ่ะถ้าเด็กจะเก่งอ่ะสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยมันเห็นแววแล้วครับฉะนั้นอายุ สิบเก้า ยี่สิบ ไม่ต้องพูดถึงถ้าเกิดเด็กพวกนี้ยังไม่ได้มีสังกัดเล่นอาชีพไม่ว่าจะเป็น ที สอง ที สาม หรือขึ้นมาเป็น ที หนึ่ง ก็ให้คิดซะว่าเด็กพวกนี้ไม่ใช่เด็กเกรด A ฉะนั้นในรุ่นนี้จะเป็นปัญหาของสมาคมและก็ทีมชาติไทยที่แก้ไงก็แก้ไม่ได้แต่การวางแผนในการเก็บตัวมันก็สามารถที่จะทำได้แบบเก็บเล็กผสมน้อยนะครับในช่วงเวลาที่เป็นช่วง FIFA Day แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่กรอบเวลา FIFA Day ก็ต้องเน้นตัวเลือกแรกในมานั่งสำรองของสโมสรใหญ่ไปก่อนขณะที่อีกหนึ่งชุดนะครับก็คือ ยู ยี่สิบสาม ที่เป็นอีกหนึ่งเคสสำคัญในปีนี้ซึ่งมีรายการเยอะแยะมากมายไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์อาเซียนที่อาจจะจัดในช่วงเดือนสิงหาคมรวมถึงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกจัดเดือนกันยายนแล้วก็ต่อซีเกมเดือนธันวาคมไทยเป็นเจ้าภาพด้วยย้ำนะครับว่าแม้ชุดนี้จะเรียกว่า ยู ยี่สิบสาม แต่ความจริงเนี่ยมันต้องเอาเด็กรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีเล่นโดยเงื่อนไขสำคัญก็คือเด็กชุดนี้ต้องเกิดหลังวันที่หนึ่งมกราคมปีสองห้าสี่หกดังนั้นคนที่เกิดก่อนหน้านั้นจะไม่มีสิทธิ์เล่นชุดนี้แล้วและด้วยความที่เป็น ยู ยี่สิบสาม ไอ้ที่บอกว่าต้องปล่อยตัวให้กับทีมชาติเนี่ยมันก็ไม่มีกฎชัดเจนนะครับคือการปล่อยตัวให้กับทีมชาติเนี่ยจะมีแค่ชุดใหญ่ตามกรอบเวลาของฟีฟ่าเท่านั้นซึ่งอย่างชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกแม้ว่าจะแข่งในช่วงกรอบเวลาของ FIFA Day แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสโมสรจะต้องปล่อยตัวนะครับไม่ได้มีกฎบังคับมันต้องเจรจากันระหว่างสมาคมกับทีมในการขอความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันเช่นเดียวกับซีเกมครับชัดเจนว่าเดือนธันวาคมนี้เนี่ยเขาคุยกันมาแล้วนะครับว่าจะไม่ปล่อยตัวนักกีฬาจากลีกไปให้แน่นอนแล้วทางมนตรีซีเกมเองเนี่ยเหมือนจะมีการกดดันให้ไทยเนี่ยพยายามส่งชุดที่ดีที่สุดเพื่อต้องการเหรียญทองให้ได้แต่อุปสรรคก็คือโปรแกรมลีกในบ้านเราเนี่ยมันก็เลื่อนไปเลื่อนมาจนมันแน่นขนาดในช่วงท้ายซีซั่นด้วยโค้ชคนไหนมาทำก็ปัญหาเดิมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาติแต่จะมีหลายคนนะครับอย่างของ บี จี ที่ไปเล่นในต่างแดนทั้ง เจ ลีก สาม หรือว่า เจ เอฟ แอล เนี่ยอาจจะกลับมาได้เช่นชนภัทรบัวพันธ์ชวัชชัยอินประโคนที่ไปกับนาราคลับซึ่งปลายปี เจ ลีก สาม ก็จะจบแล้วก็น่าจะมาเช่นเดียวกับธนกิจลาไขครับที่ไปเล่นกับเตียโมและก็ยังมีแกนหลักอีกหลายคนนะครับที่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่มาแล้วไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรประพันธ์ก็อายุเล่นในเกรดนี้ได้คณะคำยกของเมืองทองก็เช่นเดียวกันและก็เสกสรรราตรีจากบุรีรัมย์คราวนี้สิ่งที่จะต้องคุยกันก็คือเป้าหมายข้างบนกดดันมาแต่จ็อบหลักในปีนี้เนี่ยมันก็มีให้จับต้องสองแบบก็คืออาเซียนและก็เอเชียซึ่งจะได้ลองของก่อนในเวทีชิงแชมป์อาเซียนก่อนซีเกมช่วงปลายปีจากนั้นจะเข้าลูปของชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกดังนั้นมันเป็นไปได้ไหมว่าทั้งสามรายการเราจะประสบความสำเร็จหมดกับการที่นิชิกายะไม่ได้ลองทีมเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาและเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้มีทีมงานญี่ปุ่นที่คุ้นไม้คุ้นมือด้วยข้อมูลพื้นฐานของนักเตะเนี่ยก็ไม่ได้มีก็เพิ่งมาศึกษากันในช่วงปลายปีที่ผ่านมาที่รับงานดังนั้นไม่ต้องคิดอะไรไกลถึงซีเกมหรอกครับเอาชิงแชมป์อาเซียนก่อนช่วงเดือนสิงหาและต่อชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเดือนกันยาซึ่งตามนโยบายเนี่ยชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยอาจจะหวังได้แค่เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะมันต้องเตรียมทีมคู่ขนานไปด้วยเพื่อให้มันไปพีคในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเพื่อเราจะได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย และเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะได้ทีมที่ลงตัวมากขึ้นในซีเกมที่เราจะเป็นเจ้าภาพเพราะโอเคแหละการขอตัวนักกีฬาถึงแม้บางสโมสรอาจจะไม่ได้ให้มาฝึกซ้อมแต่ก็สามารถให้มาช่วยทีมชาติได้เพราะว่าการเดินทางมันอยู่ในประเทศไทยมันไม่ได้ยากในการต่อจิ๊กซอว์แต่โค้ชอย่างนิชิกายะเองเนี่ยก็ต้องมีช่วงเวลาเพื่อให้นักเตะได้รวมตัวกันอาจจะไป full team ในรายการใดรายการหนึ่งระหว่างชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกหรือว่าชิงแชมป์อาเซียนก็เป็นสิ่งที่กุนซือชาวญี่ปุ่นเนี่ยต้องตัดสินใจเอาเองซึ่งคำตอบมันน่าจะชัดเจนในการเรียกตัวแคมป์ต่อไปนี่แหละครับทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐเข้าใจคนเข้าใจข่าวสะท้อนความจริงฝากทุกคนติดตามทุกช่องทางของผมนะครับ YouTube Facebook TikTok ขอบคุณทุกยอดวิวจริงๆเพราะว่าช่องผมเนี่ยทำคลิปยาวไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่พยายามจะเก็บรายละเอียดแล้วก็มุมมองต่างๆที่มันไม่ได้เป็นข่าวซะทีเดียวนะครับเพื่อให้ทุกคนจะได้ฟังเนี่ยได้ข้อมูลเยอะที่สุดจะได้เข้าใจปัญหาและทิศทางของฟุตบอลไทยที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลาไปแล้วสวัสดีครับ